เขาบอกว่าดวงคนจะรวยเนี่ยมักจะมีออร่าจับมีแสงสว่างความเป็นเศรษฐีส่องประกายโดยเฉพาะกับ5ราศีต่อไปนี้สวัสดีทุกคนเลยนะคะกลับมาเจอกับดวงD Podcast กันอีกครั้งหนึ่งพอดแคสต์ที่เราจะมาเน้นฟังดวงสนุกๆไม่เน้นฟังแล้วสบายนะจ๊ะเพราะว่า5ราศีต่อไปนี้เนี่ยความเป็นเศรษฐีมันส่องประกายวิบวับเข้าตา กำลังจะรวยทรัพย์มีสมบัติมากเหมือนได้มงกุฎเพชรมีคฑาทองมีเงินทองอยู่เต็มบ้านว่าแต่5ราศีที่ว่าจะมีราศีของเราไหมไปเช็คพร้อมกันเลยค่ะสำหรับ5ราศีที่ดวงได้ถือคฑาสีทองครองสมบัติมีทรัพย์มากมายเหมือนได้มงกุฎเพชรได้แก่ราศีมังกรราศีกุมราศีพฤษภราศีสิงห์และราศีพิจิกค่ะ สำหรับ5ราศีที่พูดนี้นะคะบอกเลยว่าดวงเด่นระยิบระยับมีเงินเก็บรับทรัพย์มีสมบัติมากมายเหมือนกับว่าได้ถือคฑาทองครองมงกุฎเพชรเพราะว่าดวงเนี่ยมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์นะคะทั้งจากการทำงานการเสี่ยงโชคแล้วทำให้คุณเนี่ยมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำใครที่มีหนี้อยู่ก็สามารถนำเงินก้อนนี้เนี่ยไปใช้หนี้ได้นะคะอย่าลืมนะคะนำเงินที่ได้เนี่ยไปใช้หนี้ก่อนแล้วนำเงินที่เหลือเนี่ยไปเก็บแล้วคุณก็จะมีเงินเก็บเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรามาย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับ5ราศีที่ดวงราศีรวยเด็ดตัวแม่ก็คือราศีมังกรราศีสิงห์ราศีกุมราศีพิจิกและก็ราศีพฤษภค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์แล้วมาเจอกันใหม่กับดวงD Podcast คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย